เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดการไถก็ขี่ร่างควายเข้าบ้านเฮ้ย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 สวัสดีครับแจ็คกี้ครับตอนนี้เราอยู่กันที่หนองบัวลำพูนะฮะผมอยู่กันกับฝูงควายของผมเองนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับอันนี้คือควายเผือกนะลูกเจ้าก้าวไกลนะครับเจ้าก้าวไกลจะเป็นพ่อพันธุ์อย่างดีเลยเนี่ยอันนี้เมียเขานะครับต้องขอกราบเรียนอย่างนั้นนะฮะอ่าเจ้าก้าวไกลจะเป็นพ่อพันธุ์อย่างดีนะครับที่ประกวดหนองบัวลำพูท่านที่สามอ่าอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ไง ไปดูหน้าเจ้าก้าวไกลครับตัวเบ้อเร่อเลยฮะ
ฝาเป็นบาท
จ้ะ
มันบาท ฝามันบาทเป็นบาท
นี่ฮะดูเนื้อตัวเจ้าก้าวไกลครับโอ้โห นี่นะพ่อเจ้าก้าวไกลอ่ะชื่อพายแก้ว แก้วฟ้า นะครับดูตามันนะฮะ ตัวนี้นะ ผมซื้อมาอยู่นะครับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับประกวดที่สามนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูได้ประมาณอ่าประกวดจริงๆแล้วอ่ะเราน่าจะได้ไปที่หนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะเนื้อตัวเราเนี่ยใหญ่มากแล้วก็ดูดีมากนะครับแต่เขาเป็นฝ่ายเจ้าถิ่นต้องขอกราบเรียนอย่างนั้นเลยราคาตอนนี้นะเฉพาะมาทับก็ห้าพันถึงหมื่นหนึ่งนะครับจะให้เจ้าก้าวไกลเราทับให้นะครับก็ห้าพันถึงหมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้ราคามีคนมาขอซื้อไปแล้วนะครับเกือบสองล้านนะครับล้านแปดถึงสองล้านนะเจ้าก้าวไกลตัวนี้นะ เราได้มันมาสามปีแล้วนะครับ อันนี้คือฝูงของเจ้าก้าวไกลนะ เนี่ยเขามันเนี่ยผมจะบอกนะฮะ ถ้าเราไม่ตัดมันออกนิดนึงนะมันจะแหลมเปรี้ยวเลยเห็นไหมเห็นเขามันไหมฮะเพราะอะไรเราถึงตัดมันออกครับเพราะว่าไม่นั้นนะเขาจะคิดว่าตัวเขาเก่งเขาใหญ่นะครับแล้วเขาจะไม่กลัวใครเลยแม้กระทั่งคนเลี้ยงอย่างผมเองที่เป็นเจ้าของเขาจะไม่กลัวเลยถ้าเราไม่ตัดแหลมๆเขาออกนิดนึงนะครับมันจะดุมากมันจะดุมากแต่ตอนนี้มันเชื่องเจ้าก้าวไกลมันเชื่องนะฮะมันไม่ดุฮะต้องขอกราบเรียนอย่างนั้นนะครับเนี่ยเขาตรงเนี้ย ดู โอเคนะ โอ้โหดูดูแล้วตัวอ่ะเปรียบเทียบกับควายตัวอื่นครับตัวเบลเลอร์ก้าวไกลเอ้ยลุกหน่อยเว้ย ดูขาครับคนละสีเลย น้ำหนักนะประมาณสองสามตันนะครับตัวนี้นะเกือบสองตันได้นะฮะ เนี่ยครับชีวิตผมวันๆก็อยู่แบบนี้แหละครับ มันบึกมาก ได้ ตัดคลิป ไงเป็นไง ลุกขึ้นมาทีสง่าเลย <laughs> สวัสดีครับนี่คือเจ้าก้าวไกลนะฮะเป็นต้องบอกว่าเป็นควายพ่อพันธุ์นะ และนั่นคือลูกๆเขาอะนะครับต้องขอกราบเรียนอย่างนั้นนะครับ เราชาวนาอยู่กับควายอันนี้นะครับประกวดหนองบัวลำพูนะครับได้ที่สามนะต้องขอกราบเรียนอย่างนั้นนะครับ เอ่อตัวนี้นะตัวไอ้ก้าวไกลเนี่ยพ่อเขาชื่อพลายแก้วนะพ่อเขาชื่อพลายแก้วนะครับ อ่าตัวนี้ประกวดหนองบัวลำพูนได้ที่สามถามว่าทำไมถึงได้ที่สามจริงๆแล้วควายเราสวยมากนะครับเป็นพ่อพันธุ์อย่างดีนะตัวนี้เราหลักสองล้านแล้วนะครับ เออเราไปแพ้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 ควายเจ้าถิ่นอ่ะอย่างนั้นเลยดีกว่าต้องบอกอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาลูกๆเขาควายเผือกกันนะครับ อย่างนั้นเลย ชอบเล่นขี้ตมเราเลี้ยงแบบธรรมชาติก็จริงนะครับแต่เราให้หัวเชื้อหรือว่าอาหารนะครับที่มันไม่ได้ธรรมชาติเลยนะฮะ โอเดือนเดือนก็หมดเป็น เยอะนะครับเฉพาะค่าหัวอาหารของก้าวไกลนะครับ เออเรารับทับด้วยนะ เอ่อถ้า ลูกค้าหรือท่านผู้การและคุณนะครับจะมาทับกับเราก็ได้ครับติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด หก สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ แปด เก้านะครับ เอ่อแจ็คกี้นะครับอยากเห็นตัวเจ้าก้าวไกลเต็มๆน่ะเดี๋ยวไปดูในคลิป Facebook ผมนะครับแจ็คซีเจนะครับ Facebook ผมนะครับแจ็คซีเจนะครับจะมีไอ้ก้าวไกลอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคนะครับ